สุ่มชุด BlackGod จะใช้ทั้งหมดกี่เพชร ผมมี เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยสิบเจ็ด เพชรครับ มาดูกันว่าเราจะใช้ทั้งหมดกี่เพชร ครั้งแรกผมจะสุ่มฟรีก่อนนะทุกคน มา สุ่มฟรีไปเลย อึบอึบโอ้โห ได้หนึ่งอันนึกว่าได้หนึ่งร้อยเบอร์เลย มา แล้วผมก็จะสุ่มแบบ สิบบวกหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ไปกันเลย let's go รอแบบไม่ข้ามก่อนนะครับ มันจะมีออกเลยป่ะโหได้น้อยจัดเลย ได้สิบเจ็ดแล้วนะ มาต่อครับ เราจะแบบไม่ข้ามสามรอบแล้วก็ข้ามสามรอบนะ จะมีหนึ่งร้อยอันออกหรือเปล่าหรือจะได้ชุดเลย โอ้โห เกลือจัด เกลือจัด โอ้โห เกลือจัด ไป ข้าม ได้สิบหกอันเอง หรือได้สิบหกอัน ได้สิบหกอันเฮ้ย เอาดิ แลกใช้สองร้อยสิบเก้าอันนะครับคนดู มา ปึ๊บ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  กดข้ามเพื่อรับรางวัลคืออะไรวะ ไม่เห็นได้เลยเกลือใช่ไหม เอ๊บ โอ้โหได้สิบเจ็ดนะครับ โอ้เกลือเกิน ว้าย เกลือจัด โอ้ย ได้โปรไฟล์ แล้วก็ได้ท่านี้ด้วย โอ้โห ได้แบนเนอร์ด้วย แบนเนอร์ BlackGod แล้วก็โปรไฟล์ เอาดิ ได้สองอันสองกันเลย ได้พร้อมอันสองกันเลย ฮะ พูดผิดปะวะ ได้พร้อมอันสองกันเลย โอเค พูดถูกละ เฮ้ย ชุดออกป้าเมื่อกี้ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะครับ โอ้ย เกลือจัดข้ามเลย ปึ๊บ สองร้อยสิบเก้าอันใช่ป่ะ สองร้อยสิบเก้าอัน ขาดอีกเก้าอันนะ สุ่มแบบร้อยห้าสิบไปเลย เผื่อมันออก โอ้ได้โปรไฟล์ซ้ำอ่ะเมื่อกี้ โปรไฟล์ซ้ำอุ้ยโปรไฟล์ซ้ำได้สามเหรียญว่ะยี่สิบเอ็ดอัน โอเค เราก็จะแลกเลยนะครับทุกคน เราจะแลกเป็นชุดผู้ชายนะ ส่วนชุดผู้หญิงก็ อืม ผมว่าไม่ค่อยเสียเท่าไหร่วะว่าจะเอาแค่ผู้ชายก็พอไม่แต่ดาบสวยอยู่นะทุกคนนะ แต่ว่าผมน่าจะเอาแค่ชุดผู้ชายนะทุกคน มา แลกกันเลย เรียบร้อย เปิดใส่เลยครับ มา เดี๋ยวผมจะคำนวณเพชรให้ดูนะครับ ว่าเราหมดเท่าไหร่ เราหมดไปทั้งหมดก็คือ สองพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยเกลือนะ ก็พอได้อยู่ มา เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูนะครับทุกคน ผมก็จะรีวิว สี่สี่ เป็นโหมดลูกซองนะครับผม บอกเลยครับว่าโคตรมัน
ตา
เดี๋ยวผมจะแจกเซต skill แบบท้ายคลิปด้วย
ตาตาเบอร์ตีน
ฮะ
ล่วง สวยเพื่อน
ไอ้กากเอ้ย เฮ้ยตั้งรอตั้งรอครับตั้งสวย
สวยเพื่อน โอ้โดน assist หมดเลย
ไปดิ
พี่ตอนนั้นบอกว่าเดี๋ยวกลับไปโดนแน่
มาดิ
กลับไปอะไรกูไม่อยู่แล้ว
วู้ฮู้ โอ้ย โอ้ยโอ้เราโดนเพื่อน ชุบก่อนชุบก่อนเอาไม่ใช่เพื่อนเรา โอ้โหแพ้ว่ะ
Double kill.
เจอเจอเจอ เจ็บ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 จ่อให้จ่อให้ เฮ้ยไปไหนวะ สวยซ้ำซ้ำ
First blood.
เฮ้ยเฮ้ยตั้งบอลไม่ออก ตรงนี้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 ตัวนึงเจ็บเพื่อนเจ็บ ไม่ได้วะ เจ็บเพื่อนดาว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  มาเดี๋ยว วิ ดาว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 สามก่อนสามก่อน เอาหนึ่ง
First blood.
อีกตัวไปไหนวะ เฮ้ย เจ็บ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  เจ็บจริงเจ็บจริงตัวนี้เจ็บจัด สวยเพื่อนตัวเดียว ล่วงมาเด้ โคตรมันอ่ะ ดาวมาดิ
First blood.
ไหวไหว โอ้เพื่อน ดาว
Double kill.
เจ็บ เจ็บจัด มาดิ
Triple kill.
เก็บไปสามรอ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 
First blood.
สวยหลักเข้าเพื่อนตัวเดียวตัวเดียว ล่วงมาดิ วู้ฮู้ชนะเว้ยมาดิครับนี่เราได้ เอ็ม วี พี นะทุกคนเย้ ชุด BlackGod โคตรเฟี้ยว มาเดี๋ยวจะเล่นอีกเกมหนึ่งนะทุกคนอุ้ยเจอเจอเจอป่ะเจอป่ะ เจอป่ะ อุ้ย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 ปัญญาปัญญาปัญญาใจเบาใจเบา
First blood.
โอ้ยกับหลับจะมาตุ๋ยเขา เจ็บมาก ล่วงมาดิ โอ้เซตนี้โคตรดีอ่ะทุกคนอ่ะเอาไปใช้ตามได้นะ ล่วงมาดิ
Double kill.
ลุยบนดิครับ ล่วงแดงๆมาดิ
First blood.
จะชุบกันปะเนี่ยอุ้ยอุ้ย ดาว ดาว
Double kill.
สวยมาดิ เซตนี้โคตรโหด มาดิ อุ้ยจะดาวอุ้ยเจ็บมากเพื่อน เฮ้ยชิบหายละโดนรูมันต่อยกูเลย
First blood.
โอ้ยหนึ่งสี่ ยังไง โอ้มอบเลย
Double kill.
มอบวงเลยเฮ้ยแอคกูเลยวะเฮ้ย เจอวะ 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 มาดิแดงๆ สามอุ้ยมีตัวมา แดง มาดิ ตัวไปสอง เซตนี้บอกเลยโหดจัด
First blood. Double kill.
เจ็บ อุ้ยอุ้ย แดง อุ้ยจะตาย ขอเก็บสี่ขอเก็บสี่เพื่อนยากูเองเย้มาดิ เก็บสี่ดิวะเซตนี้โคตรโหด โอเคนะครับเราก็ได้ เอ็ม วี พี อีกเช่นเคยโอ้โหมาดูกันว่าเราได้กี่ดาวแล้ว Diamond V สองดาวสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมเลยนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบขอบคุณครับ